ทุกคน กราบสวัสดีและสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ama pkp channel วันนี้ก็พบกับเราคำหวันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้พวกเขาอยู่บ้านเนาะเมื่อกี้ไปหานอกกับอาคาน้อยมาตอนนี้ครับพวกเขา มามาเอาอย่างว่ามาเอาเขาเอิ้นเดี๋ยวฟักแคบ่เออเป็นเป็นถั่วของฟักแคเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันเป็นชนิดใดเนาะเฮากับบ่บ่ฮู้คือกันบ่ฮู้เอิ้นแบบชื่อของมันนะทุกคนนะตามไป แล้วก็นี่คือเป็นพ่อเฒ่าเดี๋ยวเอาใจ อันนี้พ่อเฒ่ากำลังสร้าง
จัดต่อ
กำลังสร้างตอก <laughs> สิเอาไปแปลงตั้งหรือว่าสิเอาไปเป็น
ต่อ
ตัวเปฟืนเนาะ
เจียว
แปลงอ่ะ
แล้วเฮ็ดอยู่กวดแด
อ่ะจริงๆเลย
กล้วย
ฮะ
ข้าข้าเดือกล้วยเลยนะ สร้างกล้วยเลย
สร้างกล้วยเลยล่ะ
อืม
เออสร้างกล้วยเนาะพ่อเฒ่าบอก อันนี้เป็น
ตับตะลุปีเลย
อ่ะอันนี้เป็นวิธีวิธีแบบบนดอยเนาะที่เขาเอา เฮ็ดเป็นเป้ เป้ เนี่ยนะนะทุกคนเป้ฟืน
ปีพื้นนะ
เอ่อเป้ฟืนเป้ของเวลาไปให้ไปนาเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมีมีอยู่อยู่พุ่นมี ตัวที่เขา สร้างแล้วแล้วเนาะนี่ก็จะประมาณนั้นเนาะ สร้างได้หลายอย่างเลยสร้างตัวนั้นแล้วก็มีการสร้าง ตังนางเนาะตังนาง โอเคตอนนี้เรามาเอาฟักแคตัวนี้ นี่ โอ้กว่าจะได้กินเนาะ ต้องถ้าเป็นปีปีละเถื่อเด้อสิได้กิน ตัวนี้มันรสชาติมันซีขมๆหน่อยนึงแหละค่ะสุดยอดเลยเนาะ ตอนนี้เราขึ้นไปเก็บก่อน โอเคแล้วทุกคนตอนนี้เรานี่ มักตัวนี้เนาะซูมเข้าได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ซูมซูมเข้าให้เห็นเบิ้ง มันแบบนั้นนะทุกคนเนาะทุกคน มันยุดสูงหน่อยนึง
แน
เดี๋ยว่เราสิลองเอาลงมาจักอันหนึ่งให้ เบิ้งก่อนเนาะเดี๋ยวไปเก็บ บัวาจะเอาลงได้ป่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเด้ออันน่ะ บอกเลยว่าตัวนี้มีปีละเทือเดียวซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ อ๋อไม่ได้ไป หาไม้ก่อนหาไม้ก่อน เอาหาหาไม้มามาแย่เอาก่อนทุกคน โอเคแล้วเราได้ไม้มาละ เดี๋ยวซีแย่ให้เบิ่ง โอ้ เดี๋ยวเอาลงจะนี่ก็ได้
ได้หนึ่งนะ ก็พอเราไปแล้วเลยอยู่ที่โบเลย
เออ เอาเป็นอยากแกะบ่เขาบ่เขา
มันก็มาเหรอ
อ่าได้แล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่ก็ สิประมาณนี้แล้วทุกคนเนี่ย เขาเอิ้นว่า <coughs> หางตุลิงเนาะ <laughs> เป็นตัวหางตุลิง มันคล้ายๆกับหางตุลิงได้ทุกคนเนี่ยเบิ่ง ตัวนี้มันสีนุ่มๆแล้วก็ ค่อนข้างอุ่นเนาะ อุ่นดีสุดเลย เนี่ยเขาสิเอาฟักตัวนี้เนาะ ฟักแคบอกเขาเอิ้น สิเอาตัวนี้ไปต้มไปลวกไป เผากินหรือว่าลวกกินหรือว่าแกงกินโอ้สุดยอดเลยทุกคนหรือว่าคั่วกินเนาะแล้วก็เวลาที่มันมีดอกเนาะตอนนี้มันก็ใกล้ยามออกดอกแล้วเนาะแล้วก็เขาก็ต้องได้เอาฟักแคตัวนี้เนาะไปเฮ็ดกินตัวนี้บอกว่าอาหารชั้นเลิศเลย เดี๋ยวตอนนี้เขาเอาหลายๆก่อนไปเฮ็ดกิน อ๋อมีหลายมีหลาย อย่ามาละ
ได้แล้ว
มึงจะซุ่มเข้าอยู่หรอ
เออ
โอ้ทางนั้นมีเยอะเลยทุกคน บนนี้บนนี้มีหลาย นี่เนี่ย โอ้ ไม่บ่แพ้ทุกคน ไม่บ่แพ้
你这有么啊？不得不吃了，行了行了。
เอ๊ะตกมาแล้วอันนึง ตัวใหญ่มัน มันมีเนื้อตัวกินลายนะทุกคน เขาก็เลยเลือกเอาตัวใหญ่ มันทุกคนฮะ
ขึ้นไปแล้วทุกคน
เอาคุณยายโจ้อ่ะกึมมามาก็ที่อันเนี้ย
นี่มีน้ำหลายเนาะนี่ อันนี้จะเป็นต้นผักหลักเด้อ มันห้อยขึ้นอยู่ต้นอันนี้ ขึ้นบ่ได้เลยเค
那话娘。
ฮะ
เออ
古猪啊，没得看人家了。
อะไรหรอ คือตอนนี้เฮาขึ้นเอาเนาะทุกคนเพราะว่า เฮาเอาไม่แย่มันบ่แพ้ <laughs> ต้นมันค่อนข้างแข็งแรง
这个这个都行，那就个呢，是吧？
แล้วเนี่ย
嗯。
นี่ โย่
过来家，过来家，你别呢。
那话，人家打独立娘那娘啊，哎我那我都当啊，我把么这你讲，啊，个穿下去穿。
ตกมาแล้ว
เอาละทุกคน ตอนนี้เรา ปิ้นต้นไม้เอานะเมื่อกี้เนาะ ไม้มันบ่แพ้ เอาไม่แย่เอาหรอกแต่ว่ามันบ่แพ้เนาะ นี่อ้าว หางตัวลิง <laughs> เป็นหางตัวลิงหรือว่า
ได้หลาย
หรือว่าอันฟักแคเนาะ
他娘们都看，独立的还当。
ลิงดำลิงดำอ่ะ เอ่อหางตัวลิง
看呢，都看，
ตุคัน
还有女人。
เอ่อลิงเขียวตุคันลิงลิงลิงเขียวตุคัน โอเคตอนนี้เราสิไปเฮ็ดเมนูกันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูมันอย่างนั้นขอให้ทุกคนติดตามน้ำกันไปเนาะ เออได้เยอะเหมือนกัน ไป โอเคเอาล่ะทุกคนตอนนี้ พอเขาสิลวกก่อนเนาะลวกประมาณสี่ถึงห้านาทีก่อนสิลวกเนาะเราต้องให้น้ำมันเดือดก่อนเนาะ ปะให้น้ำให้มันเดือดก่อนแล้วก็ลวกเข้าไปเพื่อแกะแกะเอาเนื้อของมันเนาะ นี่ใส่เข้าไป สุดยอดสุดยอด เฮาสิลวกประมาณ สามถึงสี่ นาทีหรือว่าห้านาทีเนาะทุกคน นี่อาหารอาหารของอร่อยมันสิมีแต่ปีละครั้งเนาะ เอาละทุกคนตอนนี้ ฟักแคของเฮาก็ได้แล้วเนาะ นี่เฮาลวกแล้ว ตอนนี้เอา สิเอาใส่น้ำเย็นก่อนเนาะเพราะว่ามันคันว่าใส่น้ำเย็นแล้วมัน ค่อนข้างเอาเปลือกของมันออกง่ายเนาะ นี่ ตัวนี้เป็นมะเขือพวง เอาไปตำแจ่วเนาะ ตำแจ่วแล้วก็จิ้มกินเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ เออเออ ใช่ไหมจ๊ะ ช่วยอะไรกันนะ โอเคนี่จะเอาออกแบบนี้เนาะ จะเอาแต่เนื้อของมันเนาะ นี่โอ้สุดยอด นี่ใส่น้ำเย็นแล้วมันค่อนข้าง เอาออกง่ายเนาะเปลือกของมัน หลังจากที่เราแกะแล้วแล้วก็เรา สิเอาไปทอดเออไปคั่วพร้อมเนาะ จำจำนวนหนึ่งก็เอาไปทอดเออเอาไปคั่วแล้วก็จำนวนหนึ่งก็ แบบจิ้มจิ้มน้ำพริกกินเนาะทุกคนเนาะ นี่ โอเคตอนนี้เราสิเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ เสร็จน้ำจิ้มของเราก็สิมีพริก แล้วก็เครื่องหอม หอมป้อมแล้วก็จะมีมะเขือพวงเนาะนี่ ถอกลงไป แนวที่คมๆอ่ะ เอามะเขือพวงเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มนี่โอ้สุดยอดทุกคน
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
โอเคตอนนี้เราสิทอดกันเนาะ เราสิคั่ว อย่าไปน่ารัก จะคลายให้เจ้าของ นี่ ก็สายไป เติมเกลือลงไป
ไม่ไม่ไม่ใช่ยากเลยเอามาทำกัน เอามาทำกันห้าตัว ห้าตัวมีห้าเลย
ตัวนี้เราลวกซุกเลยเนาะมีแต่ว่าคั่วให้ น้ำมันแล้วก็เกลือเป็นหนัวมันเข้ากันเนาะ นี่ได้แล้ว เอาเลย โอ้หอมหอม <coughs> โอเค อาหารของเราก็ได้แล้วนี่ตอนนี้เราสิให้อาม่าเป็นคนซิมมึงกันเนาะนี่ ตอนนี้สิเป็นจิ้มเนาะ จิ้มจิ้มกินเลยเสร็จแล้ว เอาที่สะดวกเด้อทุกคน ขึ้นเนี่ย
คือ
แซ่บแซ่บเดี๋ยวอ่ะเอาครับ เดี๋ยวใช้ซิมตัวนี้เบิ้งเนาะ โอ้เอาซอสมันนี่
อืม
ขึ้นเนี่ย
คือเนี่ย
แซ่บเนาะทุกคนเนาะ โอเคเดี๋ยวซิมเบิ้ง นี่ ฟักแคฟักแคปีละเทือเด้อตัวนี้เด้อสิมี เอาลู อืม เอาเลย อืม อืมคือแบบเนี้ย
อืม อันนั้นเนี่ย
อืม
ตัวเราไปตัวไปกูได้กูได้ กูได้กูได้ กูได้
อืม
ตัวเรา
เอาละเนาะ <coughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบบ้านๆเฮ็ดกินเอ่อเฮ็ดกินแบบบ้านๆเนาะเป็นเมนูอาหารแบบบ้านๆเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันแล้วก็ อาหารพวกนี้เนาะมันบ่ค่อยมีนะทุกคน ค่อนข้างมีน้อยแล้วก็ มีปีละเทื่อ กว่าสิได้กินต้องได้ท่าเป็นปีเนาะ มันสิมีแต่ปีละครั้งเด้อ โอเคคลิปนี้ครับ <coughs> สิมีประมาณนี้เนาะถ้าใครมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp channel เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ค่อยเนาะโอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย